ห้าอาหารบำรุงหัวใจที่ต้องหามากินให้ได้มีคําและวันนี้ไกลที่มีปัญหาว่าจะกินอะไรดีพี่ปาที่จะบำรุงหัวใจของเราให้แข็งแรงโดยเฉพาะหลายคนที่รู้สึกว่าช่วงนี้หัวใจเราอ่อนเปลียยอยากบำรุงร่างกายของเราให้หัวใจเราแข็งแรงคําตอบมาดูกันเลยในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราหาอาหารกันมากเลยเพราะเราต้องการที่จะบำรุงหัวใจของเราเนื่องจาก หัวใจมีหน้าที่ที่จะต้องดูแรลร่างกายของเราและที่สำคัญหากเกิดความผิดปกติกัะหลอดเลือดหัวใจไม่ว่าแตกตีบตันย่อมส่งผลให้หัวใจขาดเลือดอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เรามาดูกันเลยอาหารที่บำรุงหัวใจมีอะไรบ้างข้อที่1ปลาทะเลและปลา้ํำจืดไทยปลาพี่ปลาบอกเลยว่ามีคุณค่าทางอาหารสูงยังมีกรดไขมันที่จำเป็นในกลุ่มอเมก้าสาม ช่วยลดการแข็งตัวของหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะปลาไทยไม่ว่าจะเป็นปลากระทงปลาทูปลาดุกปลามินโอ้โหร้อนแต่ดีๆทั้ทงนั้น 2. เราต้องทานถั่วเปลือกแข็งเอา้าถั่วเปลือกแข็งหาไม่ยากระดีถ้าใครอยากบำรุงหัวใจต้องทานถั่วเปลือกแข็งต่างๆไม่ว่าจะเป็นถั่วอัลม,มอนด์เมคคาเดเมียวอลนัทเม็ดมะม่วงหิม,มาพานต์ถั่วลิสงดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดหัวใจ เนื่องจากมีกรดไขมันโอเมก้า3และไขมันชนิดไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวและไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่งที่สามารถลดระดับไขมันเลวในเลือด LDL ที่เป็นสาเหตุของหลอดเลือดติบได้บอกได้เลยว่าปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวันคือ2อช้อนเอาอดีไหมคะน่กจากนี้ การที่เรารับประทานถั่วเปลือกแข็งแล้วเราก็ต้องดูว่ามีอาหารอะไรอีกที่มีประโยชน์สิ่งที่เรากำลังจะบอกต่อไปนี้ 3. น้ำมันมะกอกหลายคนคงได้ยินมาแล้วว่าน้ำมันมะกอกมีประโยชน์ต่อร่างกายน้ำมันมะกอกมีกรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวสูงและวิตามินอ e. ีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือแอนตี้ออกซิเดนที่ช่วยป้องกันหลอดเลือดจากความเสื่อมและการเสพภายในหลอดเลือด พี่ปราบอกเลยว่าในขณะนี้หลายคนพยายามหาวิธีการที่จะปรุงอาหารต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่เราจะมาปรุงอาหารนั้นโดยการที่เราค้นพบว่าคนที่รับประทานน้ำมันมากอกเป็นประจำมีความเสี่ยงน้อยกว่าในการเกิดโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดอีกทั้งยังลดความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดสมองและโรคไขมันในเลือดสูง นอกจากนี้ยังค้นพบว่าการรับประทานน้ำมันมะกอกสามารถช่วยลดการอักเสบและลดโอกาสเกิดความผิดปกติของไขมันในเลือดภาวะลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำอุดตันและยังช่วยกระตุ้นกระบวนการเมทแทบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรตได้ด้วยสิ่งหนึ่งที่พี่ปลายอยากจะบอกเลยว่าน้ำมันมะกอกได้รับเลือกให้เป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพโดยสามารถช่วยลดโอกาสการเกิดโรคต่างๆได้เช่นมาหวาน มะเร็งโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดเนื่องจากน้ำมันมากอกมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ในปรนิมาณสูงไม่ว่าจะโพลีฟีโนลสารต้านอนุมูลสระกรดไขมันไม่อิ่มตัววิตามินอีวิตามินเ e, คและกรดไขมันโอเมกา้าถึงตอนนี้เรามาดูกันเลยว่าโพลีฟีโนลและสารต้านอนุมูลสระคืออะไรโพลีฟีโนลและสารต้านอนุมูลสระคุณประโยชน์ต่างๆที่ได้จากโพลีฟีโนล มากเป็นผลมาจากการที่อุดมไปด้วยสารต้านน้ำมุดสระซึ่งสามารถช่วยต้านการเสื่อมซ่อมของเซลล์สารอาหารเหล่านี้ยังช่วยในเรื่องการลดภาวะตึงเครียดจากการกับอาการเจ็บปวดช่วยชะลอไวัอีกทั้งยังช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อมภาวะหลอดเลือดสูงโรคหัวใจโรคเบาหวานและโรคมะเร็งบางชนิด 4. วิตามินเค แน,น่นนวิตามินต้องมีประโยชน์กับร่างกายแล้ววิตามินเคมีประโยชน์อย่างไรวิตามินเคคือกลุ่มวิตามินที่มีความสําคัญในการสร้างโปรโตีนซึ่งช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือดช่วยสร้างกระดูกใหม่และช่วยเรื่องความสมดุลของแคลเซียมคุณประโยชน์ที่ได้จากการรับประทานวิตามินเคอย่างสม่ำเสมอคือการช่วยเสริมสร้างสารอาหารและโปรโตีนที่เป็นประโยชน์สำหรับการสมานแผลอีกทั้งยังช่วยเสริมแคลเซียมในการผลิตม้วลกระดูก ช่วยป้องกันสิ่งต่างๆที่เราเรียกว่าเกิดอันตรายได้นอกจากวิตามินเคแล้วยังมีวิตามินอ e ีและสิ่งอื่นๆีเดียวพี่ปาเล่าให้ฟังวิตามินอ e. ีวิตามินอ e. ีมีส่วนช่วยในการป้องกันการทําลายเซลล์ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและโรคมะเร็งโดยมีส่วนช่วยต้านการติดเชื้อและยังช่วยป้องกันความผิดปกติของสายตาอีกด้วยกรดไขมันโอเมก้าหและโอเมก้าสกรดไขมันโอเมก้าหและโอเมก้าสา กือกลุ่มของกรดไขมันไม่อิ่มตัวเฉิงซอนซึ่งร่างกายของมนุษย์เราไม่สามารถผลิตเองได้จะต้องได้รับจากการรับประทานอาหารหากเราขาดกรดไขมันโอเมก้าเหลา่านี้อาจทำให้การทํางานของร่างกายบกพร่องและเกิดอาการเจ็บก่วยได้จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมกรดไขมันโอเมก้า6และโอเมก้า3จึงจำเป็นในขณะที่กรดไขมันโอเมก้า6นั้นสำคัญต่อการดำรงชีวิตกรดไขมันโอเมก้า3เองมีบทบาทที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือ การช่วยในการไหลเวียนของเลือดก,การทํางานของหัวใจและระบบพันธุกรรมต่างๆทั้งนี้ปริมาณที่ดีที่สุดที่แนะนําในการบริโภคกรดไขมันโอเมก้าหและโอเมก้าสคือการบริโภคในสัดส่วน4ต่อหนึ่งยิ่งใกล้เคียงตัวเลขนี้เท่าไหร่ย,ยิ่งดีน้ํามันปลาล์มทั่วไปมีส่วนประกอบของกรดไขมันโอเมก้าหและโอเมก้าสในสัดส่วน4 5 5้าต่อหนึ่งน้ำมันรําข้าวในสัดส่วน2 0ต่อหนึ่งแต่น้ํามันมะกอกนั้นดีต่อสุขภาพยิ่งกว่า เนื่องจากมีสัดส่วนของกรดไขมันที่กล่าวแล้วในสัดส่วน12.89ตอนหนึ่งซึ่งใกล้เคียงกับส่วนที่แนะนำข้อ 5. ข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกัน 5. ข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตเป็นธัญพืชที่มีใยอาหารสูงตั้งข์้บไฮเดรจึงซ้อนกรดอะมิโนซึ่งมีส่วนสำคัญในการดูแลหัวใจและหลอดเลือดทำให้แข็งแรงอีกทั้งยังช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม สิ่งที่พี่ปราอยากจะบอกต่อนนี้เลยบอกเลยว่าเมื่อเรารู้ว่าอาหารอันไหนมีประโยชน์กับร่างกายแล้วเรามากินเรามาใช้ดูแลสุขภาพของเราแน่นอนสุขภาพของเราก็จะดีขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เราห้ามหลยคือการตรวจสุขภาพประจําปีการตรวจสุขภาพประจาปีจะให้เราค้นพบสิ่งต่างๆที่เราผิดปกติและแก้ไขแต่นั่นนึงถึงตอนนี้พี่ปราอยากจะบอกเลย คำถามที่ถามมาว่าจะกินอาหารอะไรบำรุงปัวใจมีคำตอบแล้วนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้แล้วเราจะรู้ว่าสุขภาพร่างกายของเราจะดีขึ้น